สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้มานอนที่พระตำหนักเขาค้อนี้สี่คืนเลยครับ ทางขึ้นมาทางนี้เลี้ยวไปพระตำหนักแต่รถเขาไม่ให้เข้าแต่คนเข้าได้ ทางนี้ไปลานจอดรถครับ พระตำหนักเขาค้อนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร และอยู่ในความดูแลของทหารมพันยี่สิบแปด ทหารม้าครับ ลานจอดรถและนี่คือประวัติการสร้างพระตำหนักเขาค้อครับ พระตำหนักเขาค้อนี้ควรมาเที่ยวชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา เพราะเราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับสถานที่ที่พระเจ้าอยู่หัวของเราคือรเก้า พระราชินีและรสิบ แถมสมเด็จพระเทพของเราก็เคยมาพำนักอยู่ที่นี่ครับ ติดลานจอดรถมีร้านกาแฟและขายเสื้อผ้าณลานจอดรถตรงนี้คือทางขึ้นไปห้องสุขาชายหญิง ห้องสุขาชายจะถึงก่อนห้องสุขาหญิงครับ และเป็นทางขึ้นไปสู่ยอดเขาย่าด้วย มาดูห้องน้ำชาย มีซิงค์ล้างหน้าล้างมือและกระจก มีห้องน้ำหลายห้องเลยครับ ห้องแรกเป็นห้องอาบน้ำด้านหลังห้องน้ำเป็นโถปัสสาวะ เดินขึ้นมานิดเดียวก็เป็นห้องน้ำหญิงแล้วล่ะครับ ซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำชายนั่นเอง ห้องน้ำหญิงก็มีซิงค์ล้างหน้าล้างมือและกระจกเหมือนกัน ห้องอาบน้ำห้องแรกชำรุดครับ ห้องสุขาหญิงมีทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งยองครับ ผมเดินสำรวจดูว่าจะมีห้องอาบน้ำของผู้หญิงไหม มาเจอห้องริมเลยครับ อาบน้ำได้ ติดลานจอดรถก็มีศาลแม่ย่า และศาลแม่ย่านี้ก็เป็นต้นทางที่จะลงไปดูจุดชมวิวและลานกางเต็นท์ ถ้าเราเดินลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายคือจุดชมวิวครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมาเจอจุดถ่ายรูปก่อนเลย พระตำหนักเขาค้อนี้ถ้าได้มานอนหนึ่งคืน อายุก็จะยืนถึงหนึ่งปีเลยล่ะครับ เข้าไปดูจุดชมวิวได้แล้วครับ ระหว่างทางบรรยากาศด้านซ้ายมือเรา ทางด้านฝามือเราเป็นเรือนพักครับ บรรยากาศและอาณาบริเวณจุดชมวิวครับ ถ้าเราขับรถลงมาก็จะขับไปสุดทางก็จะไปเจอลานจอดรถครับ ลานจอดรถฟ้างฝาง นี่คือห้องน้ำชายหญิง ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำของผู้ชาย อีกฝั่งหนึ่งซึ่งติดกันเป็นห้องน้ำของผู้หญิงครับ มาดูห้องน้ำชายมีโถปัสสาวะหลายที่ ห้องสุขาชายมีห้องสุขาสองห้อง ห้องแรกเป็นห้องสุขาอย่างเดียวอาบน้ำไม่ได้ ห้องที่สองเป็นห้องสุขาและอาบน้ำได้ด้วย มาดูห้องน้ำของผู้หญิงกันบ้าง มีห้องสุขาสองห้อง และก็อาบน้ำได้ด้วยทั้งสองห้องเลย ระหว่างทางที่ลงไปลานจอดรถกางเต็นท์ ใกล้ศาลานี้เป็นที่ติดต่อลานกางเต็นท์และห้องพักครับ ในศาลานี้เป็นที่จัดกิจกรรมและกางเต็นท์ได้ด้วย ฝั่งนี้เป็นที่ติดต่อเจ้าหน้าที่สำหรับผู้ที่จะมาพักและกางเต็นท์นอน ต้องการจองห้องพักล่วงหน้าโทรมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ครับ และก็เบอร์โทรของหมูกระทะ อาหารที่ผมเตรียมมาครับ ที่นี่ไม่มีอาหารขายนะครับ ต้องเตรียมมา ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งข้าวกล่อง ส้มตำไก่ย่าง หรือสิ่งที่คุณต้องการก็เตรียมเอามาด้วยครับ ถ้าชอบบะหมี่หรือกินกาแฟก็เอามาได้ครับ เพราะเขามีน้ำร้อนไว้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ปักหมุดมาที่ร้านเจ๊เอี้ยงก๋วยเตี๋ยว อยู่ฝั่งตรงข้ามทางเข้าสถานีดับไฟป่าเขาค้อครับ ห่างจากทางเข้าอุทยานเขาค้อไม่ถึงกิโลครับ อุทยานเขาค้อเลยปากทางเข้าพระตำหนักมาแค่หน่อยเดียว หรือก่อนถึงพระตำหนักตรงสี่แยกไฟแดงก็มีของขายเยอะ มาชมภายในพระตำหนักกันต่อครับ บริเวณหน้าศาลา ค่าบริการห้องพัก ห้องพักชั้นล่าง หกร้อย บาท ห้องพักชั้นบน แปดร้อย บาท แต่ใหญ่กว่าชั้นล่างเท่าตัว ค่ากางเต็นท์นอนเต็นท์ละ หนึ่งร้อย บาท ค่าเช่าเต็นท์เต็นท์ละ สามร้อย บาท เนินหน้าห้องพักเป็นที่กางเต็นท์ได้ ด้านหน้าห้องพักมีโต๊ะเก้าอี้หลายชุด เอาไว้ให้เราได้นั่งทานอาหารและนั่งพักผ่อนและชมวิว เนินท้ายรถที่ผมจอดนอนก็เป็นที่กางเต็นท์ได้ มีนักท่องเที่ยวมาพักและกางเต็นท์นอนทุกวันเลยครับ หน้าศาลาก็กางเต็นท์นอนได้ ต้นไม้ต้นนี้ยังมีรอยของกระสุนปืนเต็มไปหมดทั้งต้นเลยล่ะครับ ขนาดเวลาเลยมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว จะเป็นเฉพาะต้นไม้ยูคาเท่านั้น ต้นไม้ชนิดอื่นๆ จะไม่เหลือร่องรอยเอาไว้ อาหารมื้อเย็นของผมที่เตรียมมา และก็บะหมี่ซอง อันนี้นั่งกินของว่างอยู่ครับ และชมวิวไปด้วย บรรยากาศยามค่ำคืนครับ และสถานที่นี้ก็สวยมากๆติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยล่ะครับ อากาศก็เย็นสบายดี มีลมพัดเย็นดีตลอดทั้งวันทั้งปี ยิ่งถ้าได้มานอนและได้ชมวิวสวยๆก็จะถือว่าโชคดีมากๆเลยล่ะครับ และอายุก็คงจะยืนจริงๆด้วยล่ะครับ และก็ขอลาตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ชมบรรยากาศตอนเช้ากันครับ ต่างเวลาและมุมมอง บนยอดเขามีหมอกครับ ช่วงนี้อากาศหนาว ลมก็พัดแรงๆ เย็นมากเลยล่ะครับ ลมพัดแรงปะทะใบไม้เหมือนเสียงฝนตกเลยล่ะครับ กินกาแฟให้กระชุ่มกระชวยหน่อยครับ ที่นี่เขามีที่ต้มน้ำร้อนไว้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะกินมาม่าหรือกาแฟตอนไหนก็ได้ตลอดเวลาเลยล่ะครับ ดื่มด่ำมีความสุขในบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศกับใบไม้ดอกไม้สวยๆและธรรมชาติครับ มาชมบรรยากาศบริเวณพระตำหนักกันครับ บริเวณทางเข้าพระตำหนัก ด้านฝามือและซ้ายมือทางเข้าพระตำหนัก ศูนย์กลางพระตำหนักเป็นเสาธงและสวนดอกไม้ครับ ดอกกุหลาบหลากสีกับพระตำหนักครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้หน่อยครับ หรือ search คำว่าค่ำไหนนอนวัด เมื่อเข้าไปดูแล้ว ถ้าจะดูรายการอื่นที่ผมได้ลงไว้ ให้กดที่รูปภาพของผม Lung Tidkondindaeng มือใหม่หัดทำ ขอบคุณครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็ง มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และได้อยู่ใกล้คนที่คิดดีๆ มีโชคมีลาภ ได้ร่ำได้รวยกันทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย